จะจะได้คืนเพราะว่าอันจะพึ่งเบิ่งทางในมันก็มีอยู่แล้ว สอง
สีฟ้า
ท่านจะถุงพวกมาเด้อ อาจะมายัดไม่ข่อยเอาเนาะบ่หยอกบ่ใหญ่ชื่อเด้อ
ผู้ว่าแม่ปล่อยบ่นี่นะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง ยามสตอนบ่ายๆเป็นแม่นเช้าๆ <laughs> ตอนนี้นะสิบสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะเฮาว่าจะพาเดี๋ยวไปเมืองนะทุกคนเอ้ยไปกุจานไปกับเสางอ ไปกับเสาอันตาปุ๊ตอนนี้เพิ่นมาท่าเฮาเรียบร้อยแล้ว มาท่าค่อยตะหึงแล้วทุกคนเอ้ย ยังวิได้อันนั้นอยู่ เออผู้สาว ไปกับสาววันตามื้อนี้เบิ่งแน่นี่ก็อัดคักวะนะ นี่พาค่อยไปซื้ออะนะ พาไปซื้อเซอร์ทุกคนเอ้ยซื้อเซอร์มาดองอัน ไปซื้อเซอร์ใหม่ มาดองเบาพิมพ์ใจมื้อแรง สละโสดแล้วเด้อบัดนี้เบาพิมพ์ใจ กำลังออกจากบ้าน ไปฮอดพูดกับประมาณ สุอัน ครึ่งชั่วโมงทุกคนเอ้ยแล้วก็มัน มันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเฮาก็เริ่ม คันเอารถจักรไปนะคันรถไถก็ประมาณชั่วโมงปลายเพื่อน ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลาย สุดท้ายอยากไปซื้อมากินคือเก่าทุกคนเลย หิวข้าว ซื้อมาปั่นกันกินกับสองห่อ อืมฝนตกวานนี่ก็น้ำเลยเนาะ
เมื่อคืนนี่ตัว
อืม
ตกแห้งเลยไงตกกระตกต่ำต่ำแจ้งนี่
อืมดีนะเอามาปะก่อน
เออ
ตกดี
รัดจะโกย
เอามาฮอดละ ไป เอาไปหาเลอะเซอร์ก่อนมานี่
ให้มันผมพี่
เอเลอปะ อยู่พุ่นละอยู่ด้านพุ่น มาหาเลาะเมืองแถวนี้เลยทุกคนเอ้ย มันมีหลายหานอยู่มาพี่มา ເບິ່ງດູເສື້ອໂຕເລີເປັນຕາແນ່ ເດ້ຫານີ້ ມາພີ່ <laughs> ຢ້ານໝາຄົບ ມີເກີບມີພີເລີພ້ອມ ເຮົາມາເລືອກ ມີແຫວນພ້ອມ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ ສິ້ນແບບນີ້ເນາະ ເລືອກໄງ ເລືອກໃຫ້ແນ່ ແບບເລືອກງາມ
ตกแต่มันใส่หอยมัน เออน่ะเยื่องแหวนเยื่องแทกเบิ่งแล้วก็เยื่องแหวน
นุ่งไปวัดมันงามเลยสิ
อืมเฮาลงไปวัดไปว่านะจอนทรงเจ้าเห็นเบิ่งเด้อ เอ้ยเห็นผู้สาวเขาเอานะทีนี้ ผู้สาวเขามา
จอนซิงเบิ่งก่อน
เขามาเอาน้ำเอ้ยได้ คนเนื้อหน้ากุจาบนี่แหละ
มักเขาไปตัดแล้วมันเขินประมาณเลยนะ
อันบ่ได้คืนเลยล่ะมันหลามเท่าใดนี่นะคันเจ้าจะได้หลามก็เอาหลามคือเขาตัดหลามให้
อ๋อ
เจ้าจะได้คืนเพราะว่าอันเจ้าพึ่งเบิ่งทางในมันก็มีเงินได้เอ้ยต่อเงินมันยาวมันติดยาว
อ๋อ
ทางในมันเอ้ยเจ้าจะได้หลามก็ คือเขาตัดหลามเถอะ เจ้าจะได้คืนก็คือเขาตัดคืนให้ อืมจนทรงเจ้าขึ้นมา จะมักสีเลือดเจ้าก็เลือกเอาอืม
ลองแบบนี้ดู สีนี้
จะมักสีสีดำก็เลือกเอา จะมักสีอัน สีสีฟ้าก็เลือกเบิ่ง
อืมอืมอืม เออสวย
ฟ้าก็งามได้เนาะ ฟ้า
แล้วให้แน่สองสีนี่
มันสอง สองสี
สีละ
สีฟ้า
สีฟ้า
สีนี้นะมันแบบเยอะ
ยามันเยอะอันเศร้าๆ
เศร้าๆ
อ่า เด่นตัดอันนั้นโหลดเจ้าไทยคนสูงนะตัดอันยาวๆอะนะ
ประมาณนี้ได้บ่ประมาณนี้
เวลาเขานุ่ง อืมอืมประมาณนี้พอดีงามนะ เจ้าก็ตัดเฮ็ดแอวสูงๆสิ หัวต่อมันก็งามแล้ว
อ๋อ งามเลยสีนี้ เอาแบบนี้บ่
งามละสีนี้
ตัวเท่าไหร่อะ
แสนห้า
ไปจีบได้บ่ ไม่เอาเอาไปตั้ง
ไม่พอไม่แสนห้า
เห็นเซอร์แบบเซอร์ไปดองสีขาวไปเนี้ย
เสื้อสีขาวแล้วมัน สีเป็นคอม่น
เหมือน
คอมนคอมนธรรมดาเลยนะหมดง่าย
เอาได้แล้วตัวหนึ่ง ขอบใจ ไปเราไปหาเบิ่งเสื้อก่อน เอาได้จะสิ้น เราก็ได้เลอะเสื้อได้เรียบร้อย เพื่อกระเจ้าอันตัดเธอจักหน่อย ตัดเอาแอว แอวมันใหญ่ๆแน่ก็หน่อยนึง จึงได้ฮ้อนบ่
ฮ้อน
<laughs> นี่เราได้เสื้อแล้วเราก็สิได้ออกแล้วทุกคน ฮ้อนแฮง สิได้มื้อแล้วบัดนี้นะมีแต่มาซื้อเครื่องอันนั้นซื่อ ได้แล้วเครื่องเรา สิได้มื้อแล้วบัดนี้นะ มาหาไว้กินกินเผลออยู่หน้าห้องน้อยเนาะเออพี่แม่นน้องเดิน อืมเขามาขายมาโมทุกคนเอ้ยนะคะ แดดนะป้าตะ แดดขนาดทุกคนเลย อ้าว เราก็มาฮอดหานแล้วทุกคนหานกินข้าว เรามาสั่งเฟอสองถ้วยมากิน ฮ้อนแห้ง มันอ้าวแห้ง อ้าว
เจ้าขาย เสื้อผ้าอยู่ตลาดนี้
เสิร์ฟ เชื่อป้อนอีบ่
เออเฮาไม่ได้สู้อยู่เฮา
<laughs> ดึกเอาฮะเนี่ย
เก้าแล้วเราเฮ็ดเวอยู่น้ำประปาอิสโน
ไม่ต้องอ่านนะคะ
อ๋อแต่ท่าน บ่ได้ได้กันแต่พูดจะพาเราไปเหตุการณ์อยู่บ่พัน เฮ็ดเวอยู่บ่พันจอยใครแล้วมันแล้วไปแล้วจะมา
คนกินข้าว แซ่บบ่สวันตา
แซ่บ
<laughs> อืม
แซ่บเลยทุกคน
อืม ขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อน เอาฟ้าวมือเลยทุกคนเออ คนเอากินข้าวแล้วแล้วก็ พาเดี๋ยวออกมาแล้วได้บัดนี้ได้หา ก็หาก็ฮอดอันที่ จังหน่อยก็ฮอดเทินเฮาละทุกคนเอ้ย ลืมบอกพ่อแม่พี่น้องก่อนเอามาฟ้าวบอกกันละ นี่ทุกคนเอ้ยเฮาก็มาฮอดเทินแล้วได้พอดีเฮ็ดด้วยนึ่งข้าวนึ่งน้ำเลย ผู้เสียงตู้เฮินเบาพิมพ์ใจเพิ่นก็เปิดอึมอำอึมอำอยู่ เฮากะเว้าจะพะไปหาเฮ็ดเวก่อน เด้อ มื้อแลงเจอกันพ่อแม่พี่น้องสิพาพ่อแม่พี่น้องแบบเบิ่งแต่งตัวแบบ ไปเลยนะทุกคนนี่ตก ตกค่ำแล้วทุกคนเอ้ยเฮาก็ว่าสิไปหาอาบน้ำอาบในแล้วทุกคน เมื่อย เฮาก็อาบน้ำเมื่อสะแอมสะเอ็มแล้วกี้นี่แล้วก็ สิไปอาบน้ำค่อยกะ ถ้าเบิ่งทุกคนถ้าตัดภาพไปตอนเฮา นุ่งเครื่องพี่เหลือแล้วเรียบร้อยแต่งหน้ากำลังจะไป ไป หมู่พี่เหลือเฮากะเซตมาโซนกับเจ้านั่นแล้วมาละยังแต่คอยผู้เดียวไปทุกคนนี่ทุกคนแล้วล่ะตอนนี้มาทาสขัน ทาสขันหน่อยนึงค่อยก็มาแต่เฮิรนพุ่นละทุกคนเอ้ย ค่อยก็เสื้อซอง นี่เป็นการ์ดการ์ดคนไทยเอิ้นการ์ดการ์ดบ่เสื้อร้อยหนึ่งทุกคนเอ้ยค่อยก็บ่มีเงิน <laughs> เจ้าได้เสื้อเท่าเลย สุดมันเซ็กซี่เด้อสุขันผู้ <laughs> ถ้าสุขันแต่งตัวแล้วแล้วก็เฮาก็สิได้ไปทุกคนเอ้ยนี่งานก็อยู่ก็คือนี่ละ
เป็นไปได้พี่น้องเนาะ
เอามาฮอดงานละ
แก้วไหนแก้วจอย
ฮอดหน้างานแล้ว
เอาเชิญเชิญนะทั้งน้องสาวแก้วเนาะเอาจะไปจะไหนเชิญเชิญเด้อเนาะได้ยินเสียงบ่ประสงค์อารมณ์พวกเขา
โอ้ยนี่บ่แค่นะ เออครับครับตอนแบบดีขนาด
กับผู้ที่มอบของขวัญรางวัลเจอทั้งอาจารย์
สิเลิศเจ้าบ่าวนะ
ทองนี่เบวานเลย
อุ้ยสบายดี
เอาเชิญเชิญเนาะน้องสาวแก้วเนาะผู้ทบบัวมาเด้อ อาจะมายับไม่ค่อยเอาพี่น้องเนาะเว้าหยอกเว้าแย่ชื่อเด้อพี่น้องเด้อกันบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่เอาหัวก็บ่ได้ลูกเนาะ เฮ้ยเอาจับดังเบียร์ผู้ชายสิเอฟพรมานี่ออกมาพบหน้าพ่อตากันละกันได เอ้จับดังเบียร์เด้อ ช่วยพี่พี่มาเลยพี่โอ้หมอหาไม่เป็น นั่นเลยเอานี่เด้อเจ้าภาพเด้อ เอ้คอยกับมีเบียร์ผู้ละลังสองลังมาบอกไปตั้งเจ้าภาพเจ้าชะตา กาคอยคอยเจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีอ่าคอยอยู่มันควันยืนให้โชคให้มันนับรู้เจ้าฮักกะหาพร้อมใจเรียนตัวเลยเหลือแต่บักจ้อยอีกมันนี่
มันเต็มละมันเลยนะเฮ้อคอยเด้อ เออหลายคนอยู่เลยทุกคน
ขนาดเลยมัน เฮ้ย พร้อมใจจะมาแมทแมทเลยก็ไปจักเบิ่งกัน
หลายคนอยู่เลยทุกคนจะมีตั้งนางจะเพิ่ม
เอาเจ้าหน้าตั้งอาญายหอม
มีโต๊ะตั้งนางอยู่บ่
เออหัวหน้าหน่วยเขานี่
นี่ สาวนันวิวาอยู่พี่
ระวังว่าเปปุกลุกมือนี่
เอาสาวพิมพ์ใจ
โปหาเม่เห็นเม่หาโพเห็นยากเลย
อือหือ
เอ้เอาเจ้าหน้าตั้งไอ้หอม
ผู้สาวบ้านเลยนี่ มีชื่อ
เอ้ เอาแถวจับจะก่อนเด้อพี่น้องเอาระวงสามัคคีจะก่อน
มันก็ต้อง
เอ้เดี๋ยวจะพาเอาเข่าเนาะเอาระวงสะก่อน
มาหอดละ สาวสาวเพิ่นสวรรค์ตาก็อยู่โต๊ะนะ เข้ามานั่งโต๊ะนี้ทุกคนเอ้ยมาท่าเขาสาว
เพิ่นเอาเคลียร์พื้นที่
มากินข้าว ค่อยก็ไม่ได้กินข้าวเลยมาแต่เฮิร์นแล้วก็
เอาขออนุญาตประคับนะเพียงเนาะพื้นที่มันแคบแน่
ว่าจะมากินอยู่ดอก
ไอ้ก็บ่ว่ากันนะเพียงเนาะ เอาเชิญเนาะทางเฮียสันเนาะพร้อมด้วยทีมงานในโต๊ะในตัง นั่นยังไง ไอ้ เอาเชิญเนาะ
มากินข้าวปุ้น
เอ้
มาซิมเบิ่งทุกคนเอ้ยมาละแซ่บหรือบ่แซ่บ
แล้วก็ตั้งโต๊ะใหญ่เบี้ยหรือว่าโต๊ะใหญ่คำตา
ค่อยก็ยังไม่ได้กินเลย
เนาะ เอ้ พร้อมด้วยทีมงานกันนั่นนี่ก็ได้ เอาเชิญเนาะ ไอ้ นี่กำลังก้าวบดีตั้งโต๊ะตั้งใหญ่คำตาแล้วก็ตั้งโต๊ะใหญ่สาม
พาเดี๋ยวออกไปเต้นรำวงแล้วก็เจ้า
เอาจักสามช้อนนะพี่น้องเนาะ
มีหลายเมนูอยู่ได้ทุกคนเอ้ยอันนี้นะโค
เอ้
งูอันนั้นนะโคหมูสวรรค์ตากินอยู่
เอาจากสามช้อนนะสามช้อนเนาะ เอาชัดๆเนาะตั้งโต๊ะตั้งเฮียสารแล้วก็โต๊ะแม่คำตา เอ้
อันนี้น่าจะเป็นอัน
นี่ออกมาแล้วเนาะตั้งโต๊ะใหญ่แต่
อบ อบโง่ปะ
เอาโต๊ะไหนยังบ่ทันมีห้องก็เฝ้าเรื่องอกไว้ใจพี่น้องอนุกรรมการจัดให้แล้วว่าท่านเนาะตั้งไอ้
อบจนเปื่อยแซ่บขนาด เออเอาก่อนนิ่ม แซ่บ
รอแถบ
แซ่บปะ
แตก
คือว่าเขายาเจียวนะ
เอ้ เอาสามซ้อนสามซ้อนรถนะ ชะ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 นะ เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บสุดยอด ฮะ มาแซ่บหมูอยู่พีเลย ซิมกระปุ้นก่อน หิวข้าวทุกคนเอ้ยอย่าว่าอย่าว่ากัน
สงสารเหลือทนสาวนางงอ อย่าพาเอาคำน้องฟังเพลงอายก่อนเถิดนาคนดี ยามหัวน้องจาก น้องนางอย่าเศร้า
โต๊ะนี้ไม่มีคนกินเบเลยทุกคนเอ้ย
โศ กี
กินแต่น้ำหวานกับน้ำเปล่า
จงมา
เบยังคือเก่าอยู่
หาเขาไอ้นี้น้องจะบอก
มาเห็นสาวๆงามเด้อเพื่อนน่ะ นบงามอะไร
ก็ บ่แบบแต่เขามางานวันนี้ก็แบบแต่งตัวเป็นผู้ดีนะนึง
นี่เริ่มดึกๆแล้วทุกคนเลยแต่ละคนก็เริ่มเข้าที่แล้ววันนี้นะ
ไอ้เวิร์นหัวเอ้ยเวิร์นเรา
เปิดก็เริ่มเริ่มออกไปเต้นรำวงแล้วพู
เอาทางไอ้เวิร์นเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเด้
ผู้สาวน้ำแดงนี่
อจะไปจะได้
ผู้สาวน้ำแดงได้นี่ได้อ้าว
ไอ้พร้อมด้วยครอบครัวทางไอ้ เงินเฮา
เลขไปเลย
เอ้ยผู้ที่มอบของขวัญรางวัลเด้อ
ฮะ
ขอเลขได้ไหมกินน้ำแดงน้ำเบอร์ขอเลขได้
เอา ยายบุญมาแล้วเนาะไอ้บุญมาแล้วโนลามาแล้วน้องสาวสองเพลงเอาแบบปลาเหยียบขี้เท้าได้ไว้ชมในโคศกได้
ออกพรลำวง โอ้ไป
เอ้ย
ไปพรลำวงก่อนบัดนี้
เอ้ย พร้อมด้วยทีมงานเด้อวัดแล้วก็ทีมงานเจ้านะแล้วก็ตัวสองตัวทางคำพอตีเอ้ยเอาเชิญนะทางตัวทางคำพอตีนะเอ้ย
ฟ้อนไม่ได้เป็นดอกแต่ว่า
ใจใจ
อันนั้นล่ะ
แต่ละข้องก็แจ้งคือคำหมดได้หน่อยงามงามก็ว่าเบิ่งจะงามก็ว่านี่แต่เบิ่งเฉยแม้นเจอแล้วว่าจับหมูจับนี้แล้วกันแล้วก็ตัวท่านคำพอตีเด้
โอ้เจ้าสาว
อยายเด้อ
โอ้ยฟ้อนงามแท้นี่ มาเบิ่งผู้สาวพรทุกคนเลยย่างนำนี่ นี่ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนอะอันนี้พ่อแม่พี่น้อง
สิรับแต่ทางใจยังอยากจุดประสงค์ข่อยจากจำพัดบ่ให้กิน กินอายจนหัวใจข่อยวิ่งเจ้าก็ยังบ่ให้กินก็จักว่าเป็นแนวใด
โอ้
ไอ้ที่ซอยจากแก้วเป็นหนึ่งล่างแต่ก็บ่มีหยังคิดมาแล้วอยากให้ทั้งของแก้วจะเป็นของเหลือกองบักใหญ่ขนาดซ้ำนางไก่เจ้าก็ยังไงนี่แบบนี้บ่เพิ่นก็ไปเซิกไปขาบัดมาทั้งน้องลาละไปละขาละไปจั่วมันเริ่มหัวแล้วทั้งทั้งทั้งลุมพันน้องพันหัวยุ่มยุ่มคือสิสะใจ
ระวงสามัคคีทุกคนเลย นะเริ่มอ้ออ้อลิ้นแล้ว แห้งดึกแห้งอ้อลิ้นนะนะเนาะ ผู้บ่าวเมป่อยได้นี่ได้ ผู้บ่าวเมป่อยบ่นี่ได้
ย้อนสาวหัวเสเหตุใจพังเพยังมาคือของสิขอกินเหล้ายาดอง
คนเฮาก็มาแล้วได้แต่ผู้เสียงแย่แมบ เฮาก็มาแล้วได้แต่ดองผู้มาดึกเติบเฮาก็เป็นเครื่องเป็นพื้นแล้วเรียบร้อยละเฮาก็ว่าจะไปหานอนแล้วบัดนี้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละพ่อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดี บ๊ายบาย